ทิวทัศน์สวย รวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ทวารวดี
ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่านจักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์ชัยภูมิบอกไกลบอกไกลถ้านั่งรถไฟก็ต้องไปต่อรถยนต์ เครื่องบินก็เคยบินมาวนบินมาวนนี้ตอนทำฝนเทียมบินมาวนนี้ตอนทำฝนเทียมไป
หินขาวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจังหวัดชัยภูมิ
นำบ่ไปนำบ่สิไปนำพี่บ่
มีเรื่องเล่าว่าเดิมพื้นที่บริเวณนี้เป็นป่า ต่อมาได้มีผู้บุกเบิกพื้นที่เพื่อทำไร่ แล้วก็มีคนเห็นมีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ทั่วไป ก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่เห็นว่าแปลกประหลาดมากก็คือ ก้อนหินขนาดใหญ่ห้าแท่ง ในทุกคืนวันพระจะมีแสงสีขาวส่องขึ้นมา คนเฒ่าคนแก่สมัยนั้นเลยเรียกที่นี่ว่า มอหินขาว หรือสมัยนี้เรียกว่า สโตนเฮนจ์เมืองไทย อีกทั้งยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทะเลหมอกในยามเช้าได้อีกด้วย
ก็มีของแปลกภูแฝกภูพระตาโตน
นอกจากนี้
เสียง
ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนถึงปลายเดือนสิงหาคมของทุกๆปี แหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากมาก็คือทุ่งดอกกระเจียว โดยกระเจียวหลากหลายสายพันธุ์จะพร้อมใจกันออกดอกบานสะพรั่ง รายล้อมไปทั่วบริเวณอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต บนพื้นที่หลายไร่นั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยดอกกระเจียวที่ผลิบานขึ้นอย่างหนาแน่น จนกลายเป็นท้องทุ่งสวยงาม เสมือนกับทุ่งหญ้าในสวงสวรรค์
ปลาบอน แก่แกงหา
ประเพณีแห่นาคโหดที่บ้านดอนสลาวอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ มักจัดขึ้นในช่วงเดือนหกก่อนเข้าพรรษา ชาวบ้านจะร่วมกันจัดงานอุปสมบทหมู่ให้กับบุตรหลานที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
ครับผมนี่แหละคนแรกของหมู่บ้านครับ ที่ แห่นาคโหดครับ เป็นรุ่นแรกที่โหดครับ ผมเป็นคนดื้อหน่อย ถึงดื้อรั้นหน่อย แล้วก็ ทำอะไรก็ให้ ผากผลกว่าผู้อื่นครับจากนั้นมาก็มีคนทำตามลูกหลานก็ทำตามทุกคนครับผม
ปรางกู่ เป็นอโรคยาสารสร้างขึ้นเมื่อสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ระหว่างพุทธศตวรรษที่สิบแปด มีข้อความว่า ให้อยู่ใต้พระบารมีของพระพุทธเจ้าผู้ทรงการแพทย์ คือพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาผู้ประทานความสุขเกษมและความไม่มีโรคให้แก่ประชาชนปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่สำคัญและมีสภาพสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ พระธาตุหนองสามหมื่นหรือพระธาตุบ้านแก้ง เรียกชื่อตามหนองน้ำสามหมื่นซึ่งตั้งห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัด เป็นพระธาตุที่มีลักษณะสวยงามและสมบูรณ์ที่สุดองค์หนึ่ง ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่จากลักษณะทางด้านสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่ผสมผสานกันระหว่างล้านนา ล้านช้าง และอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ในสมัยพระชัยเชษฐาธิราชแห่งราชอาณาจักรลาว ชัยภูมิเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่มายาวนาน โดยเฉพาะผ้าไหมลายหมี่คั่น ตามตำนานชาวบ้านเล่าว่า ผ้าไหมมัดหมี่ลายนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระยาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก โดยภริยาของท่านคือแม่บุญมีได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการทอผ้าไหมไว้ใช้ในครอบครัว ประดิษฐ์คิดค้นลายผ้าไหม โดยนำวิถีชีวิตประจำวันเข้ามาประยุกต์และออกแบบเป็นลวดลายผ้าไหม ต่อมามีการดัดแปลงให้มีลวดลายสวยงามแปลกออกไปตามจินตนาการ แต่ยังคงอนุรักษ์ลายรูปตะขอเอาไว้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยภูมิตราบถึงปัจจุบัน และต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้มีพระราชสวนีให้อนุรักษ์ผ้าไหมลายนี้เอาไว้ จึงได้เกิดเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายเอกลักษณ์ชื่อ ลายขั้นขอนารี ซึ่งเป็นลายพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ภูมิใจเมืองชัยภูมิ ภูมิใจละเมืองชัยภูมิ ภูมิใจภูมิใจเหลือล้นที่เกิดเป็นคนเมืองชัยภูมิ เทพสถิตให้ชีวิต